สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเม่นปุญญพัฒน์กับ Mentrain Podcasts EP 2 นะครับ วันนี้พบกันในวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2568 นะ เปิดเทอมวันแรกแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับน้องๆทุกท่านนะครับเข้าสู่การเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เช้านี้ก็ออกไปแต่เช้าเลยวันนี้ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พักผ่อนนะครับ ก็เลยมานั่งอัดรายการ ตัวของ Mentrain Podcasts กันก่อนเนาะ ก็บรรยากาศเช้านี้ต้อนรับน้องๆในช่วงเปิดภาคเรียนที่1นะครับ ก็รู้สึกวันนี้บรรยากาศดูอบอุ่นมากนะครับต้องขอบคุณน้องๆที่มาทักทายแล้วก็มาโบกมือพวกเรานะครับเดี๋ยวคลิปบรรยากาศเดี๋ยวเย็นนี้จะได้ชมกันนะเพราะว่าผมก็ถ่ายเป็น footage เป็นบรรยากาศเป็นไฮไลท์ให้ดู เดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวจะได้ติดตามกันหลังเลิกงานเดี๋ยวจะลงให้ชมนะครับกับช่องนี้แหละ ตลอดก่อนเปิดเทอมที่ผ่านมาเราก็ไปเที่ยวหาประสบการณ์ต่างๆเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงก่อนเปิดเทอมเนาะเรามีทริปใหญ่เราไปเที่ยวนครปฐมกับเพื่อนๆพี่ๆคนรักรถไฟด้วย ไปตะลุยถ่ายรถจากไอ้น้ำนำเที่ยวกรุงเทพนครปฐมในวันฉัตรมงคล แล้วก็ไปเที่ยวหาของกินอร่อยๆที่ข้าวหมูแดงนครปฐมด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่นั่งเฝ้าโต๊ะให้เพื่อนเพราะว่าผมกินไม่เป็นกินได้แต่ไข่ผมยืนยันเลยของดีของเด่นของนครปฐมเยอะมากวันนั้นคือจะบอกว่าได้ของฝากติดไม้ติดมือเยอะเลยวันต่อมาวันที่5พฤษภาคมเนี่ยวันหยุดชดเชยวันฉัตรมงคลเราก็ มา เดินเที่ยวตลาดเสือป่านั่ง MRT นั่ง BTS แล้วก็นั่ง MRT เนาะถึงตอนนั้นนั่งยาวมากก่อนจะถึงวัดมังกรเนาะแล้วก็เดินมาทางนิดหน่อยมาทางทิศตะวันออกนิดหน่อยก็มาที่ ตลาด เสือป่าพลาซ่าแล้วก็มาซื้ออุปกรณ์มือถือมาซื้อเคส จนได้ของตนเต็มกระเป๋าเลยจนเต็มมือจนไม่สามารถนำมาใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยก็เลยจะต้อง แยกออกมาผมว่ารอบหน้าผมต้องเอากระเป๋าใหญ่ๆไปแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเกิดกระเป๋าเล็กมันไม่พอหรอกครับใส่เสื้อผ้าบางทีของชิ้นใหญ่ๆก็สามารถใส่ได้ ก็เลยลำบากนิดนึงตอนขากลับเนาะ กลับมาตอนนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็หยุดยาว4วันก็ ผู้โดยสารเยอะมากผมก็อำนวยความสะดวกเยอะอยู่แล้วก็ที่สำคัญก็คือก่อนหน้านี้วันวิสาขบูชาเราก็ไปทำบุญมาฝากด้วยไป ทำบุญลงโบสถ์พระใหญ่วัดพระโตเนาะ ก็วันวิสาขบูชาก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็วันพุทธมงคลนะครับ ก็มีพระราชพิธีพุทธมงคลนะครับแล้วก็ ช่วงหลังจากนี้เนี่ยเปิดเทอมแล้วเราก็จะกลับมาทำงานอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานไหนนายสั่งการอะไรมาเราต้องทำนะครับทุกอย่างเลยนะครับเราตั้งใจทำงานทุกอย่างที่สำคัญก็คือในทุกๆวันอังคารเขาให้ใส่เสื้อสีชมพูตัวนี้ครับก็คือเสื้องาน พระป่า86ปีนะครับพระป่าเพื่อการศึกษาเพื่อหาระดมเงิน ทำวงโยแล้วก็ซื้อรถปรับอากาศนะครับ รถบัสปรับอากาศ 40 ที่นั่งนะครับ คันใหม่ของโรงเรียนสตรีสิริเกศก็ ก่อนหน้านี้เนาะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับในช่วงครึ่งหลังของเดือนนี้เนี่ย เราจะมีกิจกรรม ที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพอีกครั้งก็คืองานคอสเพย์ นะครับงาน Circle Con นะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์วันที่ 25 พฤษภาคมแล้วก็มีโปรแกรมได้มากับเพื่อนๆด้วยนะครับผมมาเที่ยวกับเพื่อนๆด้วยหลายๆคนเลยนอนเหมาห้องกันเลยทีเดียววันนั้นค่าเข้างาน100เพื่อนๆสนใจก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับบัตรราคา100 บาทนะครับงาน Circle Con นะครับก็ไปดูเพจ Facebook ก็ได้นะครับรายละเอียดก็กำลังลงเรื่อยๆนะครับซื้อบัตรหน้างานเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีกฎระเบียบต่างๆก็สามารถ ไปศึกษาได้เลยนะครับสำหรับเม่นก็ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนะครับช่วงนี้ก่อนเปิดเทอมงานก็เยอะนะครับอาจจะไม่ได้มีเวลามาอัดคลิป Mentrain Podcast ละกันยังก็ตามเราก็ติดตามฝากติดตาม Mentrain Podcast ใน อาจจะประมาณ 2-3 ครั้งต่อเดือนนะครับหากวันไหนมีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆที่สนุกสนานและจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วเราก็จะพูดให้ฟังกันเนาะเพราะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับช่องทางเดิมกับ Mentrain Social and Event แล้วก็ช่องทางฟัง Facebook แล้วก็ YouTube ที่กำลังรับชมกันด้วยนะครับเพราะยังไงก็ ถ้ามีเรื่องราวอะไรอยากให้เล่าก็สามารถแนะนำส่งมาได้นะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับผมเป็นปุยพัฒน์คนเดิมนี่แหละครับ ก็ประมาณนี้ ก็มาถึงตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะทำงานต่อแล้วก็ที่สำคัญผมก็มีเวลาได้ไม่เยอะหรอกเพราะเราก็ต้องมา ทำอย่างอื่นด้วยนะครับทำงานแล้วก็มีดูแลคุณยายอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ก็เลยจะต้องหันมาสดใส่ใจตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมอยากให้ทิ้งท้ายตรงนี้ว่าอยากให้ทุกคนได้ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ที่มาคือเชื่อฟังครูอาจารย์และผมได้ยินจากฝ่ายวิชาการเขาพูดไปแล้วนะครับว่าเรียนที่สตรีสิริเกศเรียนดีมีความสุขทั้งวันนะครับแต่ ฝ่ายวิชาการเขาพูดมาดีมากเพราะว่าวันนี้บรรยากาศกลับมาอีกตรงนี้นะเปิดเทอมวันแรกก็มีบรรยากาศในช่วงแรกๆเฉพาะตอนเช้านี่ก็คือคุณครูแต่ละฝ่ายจะแนะนำนักเรียนต่างๆเนาะแล้วก็พอช่วงประมาณคาบแรกก็จะมีการเรียกให้นักเรียนม.2 เขาให้ไปรับสมุดเล่มใหม่นะครับตอนนี้เขาเรียกให้ไปเอาสมุดเล่มใหม่ก็คือห้องเกียรติสิรินะครับตอนนี้ก็บรรยากาศน่าจะไปเรื่อยแล้วแต่ว่าของเรามาช่วงประมาณ 10:30 นก็น่าจะไปพอสมควรแล้วล่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Mentrain Podcast นะครับถึงวันไหนมีบรรยากาศมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาติดตามมารับชมกันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ